วันนี้วันที่11มกราคม2568เป็นครั้งที่9้าข้าพเจ้านายนัทวัฒน์มณีรัตน์ขอถวายเสียงสวดสาธยะพระส,สูตรพระประเดษและมวต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารย์ยบูชาแต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขระปัญจนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวาเคสุอัตราคันฉันตุเทวตาสัทธรมังบุนิราชัตระสุนันตุสังขะโมกขะทังสังเคาเมจะรูเปธิริสิกะละตะเตจันตะริเควิมาเนกิเประเตจะกาเมตะรุวะนะคะหะเนเคหะวัตถุ อะหิตเขเตปุมมาจายันตุเทวาชลัฐะวิสเมยัคขะคันทพพระนาคาติทันตาสันติกเกยังมุนิวะระวะจะนังสาทะโวเอสุนันตุธรรมมัสสวนณกาโรอายมพัทันตาธรรมมัสสวนณกาโรอายมพัทันตาธรรมมัสสวนณกาโรอายมพัทันตาลดบูชาพระรัตนัย อิมินาสกาเลนะพุทธังพิป e ูชาเมอิมินาสกาเลนะธรรมังพิปูชาเมอิมินาสกาเลนะสังขังพิปูชาเมอารหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตภควาตาโมธรรมังนัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสศราสังโฆสังขังนามามินะโมตัสสะภควโตอะหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสระนังคจชามิธรรมังสระนังคะชามิสังฆังสระนังคจชามิตุติปีพุทธังสระนังคจชามิตุติปีธรรมังสระนังคจชามิตุติปีสังฆังสระนังคจชามิตาติปีพุทธังสระนังคจฉามิตาติปีธรรมังสระนังคจชามิตาติปีสังฆังสระนังคจชามิอทสวสัจจกิริยาคาถา นติเมสลระนังอัญญังพุทโธเมสลระนังวัลังเอเตนะสัจจะวเจนะโสติเมโหตุสัพพทานติเมสลระนังอัญยังธรมโมเมสลระนังวัลังเอเตนะสัจจะวเจนะโสติเมโหตุสัพพทานติเมสลระนังอัญยังสังโฆเมสลระนังวัลังเอเตนะสัจจะวเจนะโสติเมโหตุสัพพทาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสูตังเอกังสมัยยังภะกวาสกาเอโสวิหะรติกิ กปิละวัตุสมิงมหาวนเนมหาตาพิกุสังเกนะสัจริงปัญจมะเตหิพิกุสเตหิสเปหฮวะอาหันเตหิสะทัศหิจะโลกะทาตูหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโอติปะ,ะวันตังทัศนายะพิกุสังคัญจะอัตโขจะตุนังสุทธาวาสากายิกานางเทวานาัง เอตทะโหสิอะยังโหปะควาสังเกสุวิหารติกะปิระวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกุสังเกนะสัจจิงปัญจะมเตหิพิกุสเตหิสเปหวะอรหันเตหิจัทะสหิจะโลกธาตูหิเทวตาเยปุเยนะสัติปติตาโหนติภะกวันตังทัสนายะพิกุสังกัจจัญญันูณมะยัมปิเยนะภะกวา เตนุปสังกะเบยามะอุปสังกะวิตวะปะวะโตสันติเกปัญเจกะคาถาภาเสยยามาติอะทะโขตาเทวตาเสยยาถาปินามะพระละวาปุริโสสัมมันชิตังวาปะหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาพาหังสังมิเชยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทวสุอันตะระหิตาภควโตปุระโตปุปาตุระหังสุอัทธโกคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกะมตังอัจฉงสุเอกัมตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกบอิมังคาทังอาภาสิมหาสัมโยปัะปวะนสมิงเทวกายาสมาคาตาอาคะตัมหาอิมัง ธรรมะสมะยังทักขิตาเยวะอป,ปะราชิตะสังมันติอัตโขอ,อป,ปะราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิตะตะพิกะบวธมาทะหังสุติตังอัตโนอุจุกะมะกังสุสารทีวเนตานิคะเหตวาอินทิยานิรักขันติปัติตานิอัตโคป อัปปาาเทวตาภควโตสันติเกอิกมังค่าทังอาปาสิเชตวาคีรังเชตวาปารีกังอินทคีรังโอหัจ,จมะเมชาเตจะลันติสุทาวิมะะวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุาาสูานาคาติอัตโคอัปปาาเทวตาภควโตสันติเกอิกมังคาทังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรารนางาังคัตาเซนเตศมิสันติ อาปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปะลิปูเสศสันติติอัตตโกภะวาภิกุอามันเตสิเยปุยเยนะพิกเวทะสะสุโลกะทาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตะขาะขตังทัศนายะภิกูสังพันจะเยปิเตพิกเว,เวเออะเหสุง อาติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภกาวตานังเอตะปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอะเหสุงเสยยะทาปิไมหังเอตะระหิเอปิเตพิกเวภะวิสันติอนาคตะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภกาวันตาังตานังเอตะปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตา ภวิสันติเสยยะภาวิไมหังเอตระ,ะหิอจิกิตสามิพิกเวเทวกายานังนามามิกิตะอิสามิพิกเวเทวกายานังนาม,ามิจตเทศิสามิพิกเวเทวกายานังนาม,ามิตังสุนาถะสาธุกังมณสิก,กะโลทะพาสิสามิติเอวัมภพะพันเตติโกเตพ,พิกูภะควโตปัญจโสสุง ปะขวะเอตะทะโบจะสิโลกัมะมนุกัสสามิจัถะพุมมาตัสสิตาเยสิตาคิริกับพระลังปะหิตัตตาสัมมาหิตาปุถูสีหาวะอัตตินาโลมะหังสาภิกสัมพุโนโอ,โอทาตะ,ะมะนะสาสุทธาวิปัสันนะมะ นาวิลาปิญโยปัญจัสเตยตวาวเนกาปิละวัฏเเวตะโตอมัญญะตะยิสัทถาสาวเกสสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทะปิกโกเตจะอัตปะมะกะลุงสุตวาพุทธสัสสานังเตสัมปาตุระหุยานังอมรุสานังรุษานะสัทสานัง อเปเกสะตะมัทธคุงสหัสะสะหัสสังอัฏฐสัตตะลิงสตตังเอเกสหัสสานังอะมะนุสานะมัทธสงอเปเกนันตะมัทธคุงทิสาสัพาพุดาอะหุง ตัณจะสัพพังอปิญญายะวะวะักิตาวานะจกักขุมาตะโตอะมันตะยิกิสัทธาสาวเกสาสะเนละเตเทวรายาอภิกันตาเตวิชานา,าธาภิกขะโวเยโวหังกิตตะยิสามิกิราหิอนุปุตะโสสัตตาสหัสสาวะยขา อุมากาปิละวัฏวาอิทิมันโตทุติมโตวันนามันโตยัสสีโนโมทัมนาอภิกรรมบงพิกลังสะวิจิงวันังชะสหัสสาเทมะวตายักขานานตะวันนิโนอิทิมันโตทุติมโตวันโาวันโตยัสสีโนโมทัมานาอภิกรรมบงพิกลังสะวิจิงวันัง สาตาคิลาติสะหัสายขานานัตตะวันนิโนอิติมันโตทุติมันโตวันนาันโตยัสสสินโนโมทัมมานาภิการมงพิขุนังสามิติงวะนังอิเจเตโลคะสะสะหัสายขานานัตตะวันนิโนอิติมันโตทุติมันโตวันนาวันโตยัสสสินโนโมทรมมานาภิการมงวิคุนังสามิติงวะนังเอสามิตาปัญจะสาตายขานานัตตะวันนิโนอิติมันโตทุติมันโตวันนาวันโตยัสสสินโนโมทัมมานาภิกรมงพิขุนังสามิติงวะนัง กุ่มพิโรราชคฮิโกเบปุลัสสนิเวสนางพิญโยนางสัตหะสหัส,หสังยักขานางังปะยิรุปาสติกุลุ่มพิโรราชคฮิโกโ,าาโ,กโาาสปาคะสมิจิงว่นานังปุริมัจจิสังราชาทัตตะรัตโธปะสสติคันทัปานางังอธิปฏิมหาราชายัะสะสิโนรัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโว อินทามนามหาราอินทานโตทุติมโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามวงภพิกูนังสามิติงวนังทักขินัตจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปะสาสติภูมิพันธานังอธิปติมหาราชายัสสิโสอุตตปิตสัพพระหะวอินทนามามหาราอิทธิมโตทุติมนโตวนาันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามวงภพิกูนังสามิติงวนัง ปชิมัจจะทิสังราชาวิรูปโขปัสสะสตินาคานังอภิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโออิทัมานาอมะห์ปาลาอิติมันโตทุติมันโตวันนามันโตยัสสิโนมัทมานาพิกรรมงภิกูนังสามิติงวนังอุตตารัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยักขานังอาทิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะ พระหะโวอินทะนามามหัพพลาอินิมันโตชุติมันโตวัน,น,น,โนโทัานานง้งวันโตยัสสสีโนโพธิม,มานาภิกษุภูมิภูนนงสามิจิงวระนังปุระปุริมะทิสังทัตตะ,ะโรโธทักขิเนนะวิรุณหะโกมัตปัจฉิเมนะวิโรปโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสัมวันตาจาตุโรทิสาทัตตะ,ะ,ะมานาอัตะสุวะเนกาปิระวัตตะเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจานิกาสัทธามายาคูเวนตุเวเรนตุวิภูจ,จะวิภูตโตสหัจันทะโนกามมเสโสจ,จะอิน,นุกิน,นุมันทุนิมันทุจ,จะพระ,ะ,ะนาโธโอปมโยจ,จะเทว,วสุตโตจ,จะมาตรีจิตเะเสนโนจะครับพันทัพโอลนโราชาชโนสัพโพ อาคูปัญจสิคโค,ค,โคเจวะติบพระลูสุริยะวัชะสาเอเตจันเยจะราชานโนพันทพพะพาสหรา,าชุพิโมทม,มานาภิกาบงพิกขูนังสมิจริงวานังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหาตัดชะกากรรมพะราาัตะตะาตลาอาคูปายาคาสหายาติทิพิ ยามุนาทัตตะรัถาจะอาคูนาคายัสสิโนเอรามันโตมหานาโคโหปะคะสมิติงมะนังเยนาคราเชสหัสสาหะหลันติทิพาทิสาปักกิวิสุทธิวิสุทธะจกคูเวหายสาเตวณะมัชชะปตตาติตตาสุวันตาอิติเตสะนามังอภะมันยันตาทานาคราชา นะมาสิสุปันนะโตเขมะมะกาสิพุทธโธสัญหาหิวาจาหิอุป,ปะวะหะยันตานาคาสุปันนาสะละนะมะกังสุพุทธังชิตาวิชิระหัดเทกนะสุมุทังอสุราสิตาพาตะโลภาสะวัดเสเตอิทิมันโตยจสสิโนตกาละกัญชามหาพิสมะอสุราธานาเวขา เปปจิตติสุจิติจะปหาลาโธนบุจีสหะสัตตปจะปะพระลิปุนตานังสเปเวโลจะนามะกาสัตในฮิตวาพัดิงเสนาหุพัฏฐมุปปาคองสัมโยธานีพัันเตภิกูนางสาวิจิงวะนางอาโปจะเทวาปัฏฐวีจะเตเตโชวาโยตถาคุง วะรุนาวาลุนาเทวาโสโมจะยะสะสาสหะเมตากะรุนายากายิกาอาคูเทวายะสสัส um. ิโนทะเสเตทะสัทธากายาสพเพนานัตตะมันนิโนอิจิมันโตทุติมันโตวันนาันโตยาสัตสิโนโมทมานาภิกกางภิกูนังมิสะมิติงวานังเวทูจะเทวาสหะศีลาจะอาสมมาจะทูเวยยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุระกิต,ตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุระกิตานักขันตานิปุระกิตาวาอาคูปันทะวะนาหากาวาสูนังวัสโตวัสโวเศโทสัก,กโกปาคาปาคะปุลินท,ทัโทเทเสเตทัสะทากายาสเพนานัตตะวัน,นิโน อิต,ติมันโตทุติมันโตวันนะมันโตยัสัจสีโนโมทัมมาณะภิกามุงภิกุนังสมิติงวนางอัฏฐาคูสหภูเทวาจะระมกิสิขาลิวะอะลิกขกาจะโลชาจะอุปมาปุพภะลิภาสิโนวะลุนาสหาธรรม,มาจะอัจจุตตาจะอาเนชกาสุเลยะลิจิกลาอาคูอาคูวาสาละเนสีโน ทะเสเตทะสะถากายาสเพนานัตตะวันนะนิวันนิโนอิติมันโตทุติมันโตวันวันโตจันสตสีนมอทัมานาพิกามุงพิกุนางสามิติงมะนางสมนามหาสมนามนุสามานุสุตตะมากิทะคิทาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทูสิกาปะอาถาคูหะหะโร เทวายเจจะโลหิตตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายัสสิโนทัศเเอเตทัศธากายาสเพนานตาวันิโนอิทิมันโตทุติมันโตวันนันโตอิยัสสิโนโมทัมมานาพิกามงพิกุลังสาวิติงวนังสุก่ากับลุมหาอรุณาอาคูเวขนณสาสหโอทาตายตะไขหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามัตตา พระลักาชาวิสก,กาจะยสัสสิโนทะนะยคะาคาปะจุนโนโยทิสาอาภิวัติติะเสเตสะสัทากายาสะเพนานะัตะวันนินิวอิทิมโตทุติมโตวันวนวันโตยสัสสิโนวัมมานาภิกมุณพุทังสมิตริมวัาางเขมิยาตุสิตายามากะกา,าจะยสัสสิโนตา,า,ามพิตการามเสตฐาโสตินามาจะอาสวา นิมมานะะติโนอาคูอาทาคูปะรนิมิตาสตเตทะสทากายาสเปนานัตตะวันนิโนอิติมันโตทุติมันโตวันนมันโต้ะสัจจินโนโมทัมนาพิกามุงพิกุลนังสมิติงว่านางสเตเตเทวะนิกายาสเปนานัตตะวันวันนิโนนามันวะเยนะอาไข่ซุ้งเยใจเยจะทัสิสาสาหะปะวุฒชาติมัคคีลังโอขะตินนะ ะนาสะวงังทักเคมโมคะตะลังนาคังจันทังวะอาสิกตาติตังสุพมมาปะรามัตโตจะปุตตาอินจิมาโตสหะสันนังกุมาโลติโจสจะโปาาสปะคะจะมิติงวานาสหัสะหสะมมมะโรกานางมหาพมมาพิติทัตติอุปป,ปันโนทุติมาโตพิสมายากะโยยัสสิโนทัสสิโส ทัเศรษฐะอิสราอาคูปันเจกวะสวันวัติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสัเพอภิกันเตสันสินเทเทเวสพมมะเกบาลเสนาอาภิกามิปัญสะกันหะสะมันทิกยังเอธะคันหะทะพันทะทะราเคนะพันธะมันทุโวสะมันตาปริวะปริวาเลทะ มาวโมจิตะจิตะโกจินังอิติตัดทะมหาเสโนโกันทะเสนังอับเปสยิปานินาตะลามหัจ,จะสละลังกตาวานะเพรตตะวังอถา,าปาบุสโกเมโกะทะนะยันโตส,ส,สวิจุโกตาทาโสปัญจุทัตจุทาวติสังกุตโธ อสอยังวเสตัจกสัพพังอปิญญายะวะวะคิตตวานะจกักุมาตะโตอามันตะยิสัทธาสาวะเกสาสะเนระเตมารเสนาอาภิกันตาเตวิชานาทะภิกโโวเตอตัปะมะะกะลุงสุตตวาพุทธัสสาสาสนังวิตะลาไคาเหปักกามุง เนสังโรมัมปิอิชยุงสเพวิชิตะสังฆามาพระยาติตายะสัสสโนโมทันติตหะภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ